ครับอยู่ในช่วงสาระฟรีไฟนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวไครอสคู่กับสกาฉลาม ซึ่งมี ability ที่ใกล้เคียงกัน เรามาดูว่า ถ้าเรามีไครอสกับไม่มีไครอสเนี่ยจะใช้กระสุนกี่นัดกัน ส่วนของหมวก สอง มีไครอสกับไม่มีไครอสเนี่ยไม่มีความต่างกันเลยครับ หนึ่งเม็ดเท่ากันหมด ส่วนของเกราะสองไครอสใช้ไปทั้งหมด สี่ นัดนะครับ ในส่วนที่ไม่มีไครอสจะใช้ทั้งหมด ห้า นัดครับ ซึ่งเห็นความต่างได้ที่ หนึ่ง นัดครับ ในส่วนของเกราะสามตัวที่ไม่มีไครอสจะใช้ทั้งหมด เจ็ด นัดครับ ซึ่งเป็น ability พื้นฐานของปืนสกาเลเวลเจ็ด ส่วนมีไครอสจะใช้ทั้งหมด ห้า นัด ซึ่งเห็นความต่างที่ สอง นัดครับ ส่วนของเกราะสี่ไครอสใช้ทั้งหมด ห้า นัดเท่ากับเกราะสาม และหมวกสามใช้ทั้งหมด หนึ่ง นัดครับ ในส่วนของไม่มีไครอสหมวกสามใช้หมด สอง นัด ส่วนเกราะสี่ใช้หมด แปด นัดครับ ซึ่งมีความห่างกันทั้งหมด สาม นัด ระหว่างเกราะสี่ที่มีไครอสกับไม่มีไครอสครับ หมวกสามมีความห่างกันที่ หนึ่ง นัดครับ ดังนั้นไครอสเป็นตัวละครที่สามารถช่วย boost ในการทำลายเกราะได้ดีขึ้น ยังไงตัวไครอสก็เป็นตัวที่ใช้ อี พี ค่อนข้างเปลืองนะครับ แนะนำให้ใช้คู่กับมิเกล ซึ่งเป็นการยิงแล้วสร้าง อี พี ขึ้นมา สองร้อย หน่วย ไครอสสามารถทำลายเกราะได้เรื่อยๆ ตราบใดที่เราสังหารได้นะครับ